สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะในช่อง Yujang Channel นะคะ วันนี้ยุก็จะมาสอนวิธีการนะคะว่าใครมาส่องเฟซของเรานะคะ เราก็สามารถดูได้ใน Facebook ของเราแบบง่ายๆเลยนะคะ ให้กดเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ตรง Facebook ของเรานะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาตรงนี้นะคะ ตรงขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ที่ยุวงกลมให้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนข้างมาข้างล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็มากดตรงการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ กดตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็มากดตรงนี้อีกนะคะ การตั้งค่าตรงนี้นะคะ ที่ยุวงกลมแดงๆนะคะ เพื่อนๆทันไหมคะ ค่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เลื่อนลงมานะคะ มาเจอแล้วนะคะ ก็มากดตรงนี้นะคะ สตอรี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาในสตอรี่แล้วนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้กดตรงที่คำว่าความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยพอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้กดตรงนี้อีกครั้งนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ กดเข้ามาตรงคำว่าการกำหนดเองนะคะกำหนดเองนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาเลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ของเรานะคะ ที่กดไลค์คอมเมนต์ในการโพสต์แต่ละคลิปแต่ละรูปของเรานะคะ ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือเพื่อนใน Facebook ของเรายุก็รู้จักหมดนะคะ แต่เราอยากจะดูว่าใครที่มาแอบส่องเฟซของเรานะคะ แล้วก็ปัดมาด้านซ้ายมือนะคะ ปัดมาก็มาเจอนะคะ ก็จะมี2คนเพราะว่าอันนี้ก็คือยุเป็นเฟซใหม่นะคะ ยุสมัครใหม่นะคะ ก็อาจจะไม่เยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแล้วเห็นว่าเยอะหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกยุด้วยนะคะ ใครมีเยอะนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ยุก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง Yujang Channel นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยุด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนคนไหนอยากรู้เกี่ยวกับไลน์เกี่ยวกับเฟซก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามมาบอกให้ยุทำคลิปให้ได้นะคะ ยุจะทำคลิปให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ